ครับ สวัสดีครับ ยังอยู่กันในซีรีส์ playlist ของเรื่องการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะครับ และวิดีโอตอนนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องของการวางแผนมรดกนะครับ มรดกคืออะไรนะครับ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และอะไรบ้างนะครับที่จัดเป็นมรดกนะครับ มรดกจะเกิดขึ้นเมื่อบุคคลถึงแก่ความตาย สิ้นสภาพบุคคลทางกฎหมาย โดยมีคำสั่งศาลเป็นบุคคลสาบสูญมีผลตั้งแต่วันครบกำหนดนะครับ และสิ่งที่จัดว่าเป็นมรดกเนี่ยก็คือทรัพย์สิน รวมถึงสิทธิที่ต้องเรียกร้องจากบุคคลอื่นนะครับ เช่น สิทธิผู้ให้เช่าก็ต้องได้รับค่าเช่า สิทธิผู้ให้กู้นะครับ ก็จะต้องมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชำระหนี้นะครับ หน้าที่ภาระผูกพันต่างๆนะครับ ที่สร้างไว้ก่อนตายนะครับ ก็คืออ่าจะส่งมอบอะไรจะงดเว้นอะไรนะครับ ก็ต้องทำตามหน้าที่ภาระผูกพันนั้นนะครับ ความรับผิดนะครับ ก็คือภาระผูกพันที่ต้องชำระด้วยหนี้สินนะครับ ทีนี้มรดกนะครับ สิ่งที่จะจัดว่าเป็นมรดกเนี่ยต้องเกิดก่อนความตายนะครับ คือทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนเสียชีวิตนะครับ อย่างพวกเงินเดือนทรัพย์สินต่างๆ หรือผลประโยชน์ของบริษัทอย่างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่เกิดหลังความตายจะไม่ถือเป็นมรดกนะครับ เพราะฉะนั้นเงินประกันชีวิตเป็นมรดกไหม เงินประกันชีวิตจะไม่ใช่มรดกนะครับเนื่องจากว่าเงินประกันชีวิตเนี่ยมันเกิดหลังความตายแล้วนะครับ ก็ค่อยมีค่าสินไหมมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เอาไปมันไม่ได้ถือว่าเป็นกองมรดก เพราะว่ามันก็เอาไปจ่ายค่าสินไหมตามผู้รับผลประโยชน์ที่ระบุไว้ในกรมธรรม์นะครับ ก่อนที่จะไปเข้ารายละเอียดกันนะครับว่า มรดกนะครับมันจัดสรรยังไงนะครับ เรามาทำความเข้าใจในส่วนของประเภททรัพย์สินกันก่อนนะครับ หลักๆก็แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ คือสินส่วนตัวกับสินสมรสนะครับ สินส่วนตัวคืออะไร คือทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาก่อนจดทะเบียนสมรส แบบนี้ถือเป็นสินส่วนตัวนะครับ ทรัพย์สินที่เป็นของมั่น ยกตัวอย่างเช่น ฝ่ายชายให้ของมั่นฝ่ายหญิงนะฮะ ให้แหวนเพชรฝ่ายหญิง แบบนี้ก็ถือว่าเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายหญิงนะครับ ทรัพย์สินที่เป็นเครื่องใช้ส่วนตัว เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับตามสมควรแก่ฐานะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันนี้ถือเป็นสินส่วนตัวนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบวิชาชีพประกอบอาชีพนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสินส่วนตัว ทรัพย์สินที่ได้รับมาระหว่างสมรสโดยได้รับเป็นมรดกหรือโดยเสน่หา อันนี้ถือว่าเป็นสินส่วนตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สองสามีภรรยาแต่งงานกันนะฮะ จดทะเบียนสมรสนะครับ จดทะเบียนสมรสอยู่ด้วยกันนะครับ และต่อมานะครับหลังจากจดทะเบียนสมรสไปแล้วนะหลายๆปีต่อมาฝ่ายหญิงได้รับมรดกเป็นที่ดินมานะครับแบบนี้ถือว่าเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายหญิงนะครับ หลังจากทำความเข้าใจไปแล้วว่าสินส่วนตัวประกอบด้วยอะไรบ้างเรามารู้ต่อนะครับว่าและสินสมรสเนี่ยคืออะไรนะครับ สินสมรสคือทรัพย์สินที่ คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาหลังจดทะเบียนสมรสนะครับ ก็หมายความว่าหลังจดทะเบียนสมรสเงินเดือน รายได้จากธุรกิจกิจการต่างๆนะครับจะถือว่าเป็นสินสมรสนะครับทรัพย์สินอะไรที่ได้มานะฮะหลังจดทะเบียนนะครับหลังสมรสกันนะครับ ดอกผลของสินส่วนตัวนะครับกับพิธีตัวอย่างเมื่อกี้ครับสองสามีภรรยาจดทะเบียนสมรสอยู่กินกันมาพักหนึ่งต่อมาฝ่ายหญิงได้ที่ดินมานะครับแบบนั้นนะถือเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายหญิงแต่ถ้าที่ดินนั้นออกดอกผลนะครับก็คือความหมายคือมีค่าเช่าอ่ะนะครับคือดอกผลของสินส่วนตัวนะฮะถ้าที่ดินนั้นมีค่าเช่าเนี่ยจะกลายเป็นสินสมรสนะครับ หรือกรณีง่ายๆก็พวกบัญชีเงินฝากนะครับเงินฝากมีดอกเบี้ยพวกนี้นะครับคือ ถ้าเกิดว่าเป็นหลังจดทะเบียนสมรสแล้วนะฮะดอกเบี้ยของเงินฝากก็ถือว่าเป็นสินสมรสนะครับ ข้อสุดท้ายจะตรงไปตรงมานะครับเพราะว่ามันเป็นการ ได้ทรัพย์สินมานะครับโดยพินัยกรรมระบุไว้เลยว่าให้เป็นสินสมรสนะครับอันนี้ก็จะตรงตัว เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วทรัพย์มรดกจะประกอบไปด้วยสินส่วนตัวบวกสินสมรส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในวิดีโอตอนนี้นะครับวัตถุประสงค์หลัก ก็อยากจะให้ทุกท่านเข้าใจหลักๆสามเรื่องนะครับก็คือแยกสินสมรสกับสินส่วนตัวได้ชัดเจนนะครับแล้วก็เข้าใจการตกทอดทางมรดกนะครับว่าถ้าไม่ทำพินัยกรรมการตกทอดทางมรดกจะเป็นยังไง และถ้าจะทำพินัยกรรมพินัยกรรมมีกี่แบบกี่ประเภทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะได้เข้าใจการจำแนกประเภทสินทรัพย์มากขึ้นนะครับ ตัวอย่างนี้ครับนายสมชายมั่นหมายกับนางสมสมรปีหกสี่ และจดทะเบียนสมรสกันในปีหกหก อ่าเคสนี้ก็คือ ไล่ไทม์ไลน์นะครับไล่ไทม์ไลน์คือปีหกสี่มั่นจดทะเบียนสมรสปีหกหกเพราะฉะนั้น อ่าตรงนี้นะครับคือจุดที่เป็นตัวตั้งนะฮะจดทะเบียนสมรสหกหก นายสมชายนะครับเป็นนักออกแบบส่วนนางสมสมรเป็นแม่บ้านมีทรัพย์สินกันดังนี้นะครับ แหวนมั่นที่นายสมชายให้นางสมสมรนะครับอันนี้ถือว่าเป็นของมั่นนะครับก็เป็นสินส่วนตัวของนางสมสมร รถยนต์ที่นายสมชายซื้อในปีหกห้า ซื้อก่อนจดทะเบียนสมรสนะครับเพราะว่าจดทะเบียนสมรสปีหกหกแบบนี้ถือว่าเป็นสินส่วนตัวของนายสมชายครับ ที่ดินในจังหวัดเชียงใหม่ที่นางสมสมรได้รับมรดกจากพ่อในปีหกเจ็ด ได้มาหลังจดทะเบียนสมรสนะครับแต่ว่าเป็นการได้รับมรดกมาแบบนี้ถือเป็นสินส่วนตัวของนางสมสมรนะครับ ต่อมาที่ดินนั้นครับมีค่าเช่าฮะค่าเช่าที่ดินในจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้มาในข้อที่สามเนี่ยมีค่าเช่าที่ดินประมาณ เก้าแสน บาทต่อปีแบบนี้คือดอกผลของสินส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นสินสมรสนะครับ คอมพิวเตอร์ที่นายสมชายซื้อมาทำงานนะครับซื้อปีหกเจ็ดหลังสมรสนะฮะแต่ว่าถือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินนะครับก็เป็น สินส่วนตัวของนายสมชายนะครับ รายได้จากการออกแบบนะครับก็ นายสมชายเป็นนักออกแบบก็มีรายได้จากการออกแบบอาคารต่างๆนะครับอันนี้ ถือว่าเป็นสินสมรสนะครับ เครื่องประดับนะครับเครื่องเพชรนะครับที่นายสมชายมอบให้นางสมสมรเป็นของขวัญครบรอบแต่งงานนะครับแบบนี้เป็นสินส่วนตัวของนางสมสมรนะครับ ลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะครับเพื่อให้แม่นๆเรื่องการจำแนกประเภทสินทรัพย์นะครับบรูโน่กับซูซี่นะครับจดทะเบียนสมรสกันในปีหกสี่บรูโน่เป็นวิศวกรนะครับซูซี่เปิดร้านขายขนมเค้กทรัพย์สินมีดังนี้ครับ ไปเจาะที่ตัวแรกนะครับรายได้จากเงินเดือนของบรูโน่นะครับสมรสแล้วเงินเดือนก็เป็นสินสมรสนะครับกำไรจากร้านเบเกอรี่ของซูซี่ก็เป็นสินสมรสนะครับ ที่ดินที่บรูโน่ซื้อจากเพื่อนปีหกหนึ่ง ซื้อก่อนจดทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสินส่วนตัว หุ้นธนาคารแห่งหนึ่งนะครับที่ ซูซี่ได้รับมรดกมาจากมารดานะครับแบบนี้ถือว่าเป็นสินส่วนตัวของซูซี่นะครับ อุปกรณ์ในร้านขนมเค้กในร้านเบเกอรี่ที่ซูซี่ซื้อมานะครับถือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินตามสมควรแบบนี้เป็นสินส่วนตัวของซูซี่นะครับ และสุดท้ายแหวนเพชรซึ่งบรูโน่เก็บหอมรอมริบจากเงินเดือนไปซื้อให้ ซูซี่ในปีหกเจ็ดนะครับ อ่า อ๋ออ่าไม่ได้ซื้อให้ซูซี่นะฮะคือแหวนเพชรที่บรูโน่เก็บหอมรอมริบจากเงินเดือนไปซื้อนะครับอ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเก็บหอมรอมริบจากเงินเดือนเนี่ยเงินเดือนมันถือว่าเป็นสินสมรสนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเป็นสินสมรสนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจการจำแนกประเภทมากขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า เราอาจจะเห็นคนรอบตัวมากมายนะครับที่เวลาเขา แต่งงานกันอยู่กินกันแต่เขาไม่จดทะเบียนนะครับมันก็อาจจะมีประเด็นแบบนี้ครับเพราะว่าอะไรก็ตามทรัพย์สินอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นหลังสมรสนะครับกลับมาในหน้านี้นะครับ เกิดขึ้นหลังจดทะเบียนสมรสนะฮะมันถือว่าเป็นสินสมรสนะครับอันนี้เราก็จะเห็นคนรอบตัวมากมายที่บางทีเขาไม่จดทะเบียนกันนะครับก็อาจจะมีประเด็นเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ คราวนี้ผม ลองเอาไอเทมที่พบเจอบ่อยๆมาให้ดูนะครับ รายได้จากเงินเดือนรายได้จากธุรกิจหลังสมรสพวกนี้นะครับถือว่าเป็นสินสมรสแล้วนะครับที่ดินที่ได้รับมรดกเป็นสินส่วนตัวแต่ถ้าที่ดินนั้นมีดอกผลมีค่าเช่านะครับก็ถือว่าเป็นสินสมรสนะครับ แหวนมั่นฝ่ายหญิงถือเป็นของมั่นนะฮะเป็นสินส่วนตัวอุปกรณ์ทำงานต่างๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสินส่วนตัวนะครับ คราวนี้ พอเราเข้าใจประเภทสินสมรสสินส่วนตัวแล้วนะครับมาดูว่ามรดกแบ่งยังไงนะครับซ้ายมือเป็นกรณี เจ้ามรดกไม่ได้มีคู่สมรส นะครับอ่าแบบนี้นะครับวิธีแบ่งก็ง่ายมากก็ลิสต์มาครับทรัพย์สินมีอะไรฮะอ่ามีทรัพย์อะไรมีสิทธิ์อะไรนะครับหนี้สินหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นยังไงมรดกก็คือทรัพย์สินลบหนี้สินนะครับ แต่ด้านขวามือเนี่ยคือกรณีมีคู่สมรสนะครับ แบบจดทะเบียนนะครับอันนี้ย้ำนะฮะคู่กรณีมีคู่สมรสแบบจดทะเบียนนะครับ เจ้ามรดกก็มีสินส่วนตัวอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในขณะที่คู่สมรสนะฮะก็มีสินส่วนตัวอยู่นะแล้วก็จะมีตรงกองกลางตรงนี้ที่เป็นสินสมรสนะครับอันนี้จะแบ่งมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มาเป็นกองมรดกนะฮะแล้วก็เป็นทรัพย์สินลบหนี้สินนะครับซึ่งทรัพย์สินเนี่ยจะมาจากสินส่วนตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินสมรสนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ กรณีที่ มีคู่สมรสแบบจดทะเบียนนะครับ คราวนี้ลำดับการจัดสรรมรดกนะครับลำดับการจัดสรรมรดกเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเจ้าหนี้กองมรดกนะครับ เจ้าหนี้กองมรดกเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับก็คือมีสิทธิ์ได้รับการชำระหนี้ก่อนที่จะมีการแบ่งมรดกให้ทายาทใดๆนะครับทีนี้เจ้าหนี้กองมรดกหมายถึงใครนะครับก็หมายถึงบุคคลหรือหน่วยงานที่ผู้ตายหรือเจ้ามรดกเนี่ยติดหนี้ไว้ก่อนเสียชีวิตนะครับ เช่นเจ้าหนี้ธนาคารเจ้าหนี้บัตรเครดิตนะครับหรือกรณีมีภาษีค้างชำระนะฮะก็เป็นสรรพากรแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย นะครับถ้ากรณีทรัพย์มรดกไม่พอนะครับหนี้ที่เกินออกไปเนี่ยถือว่าศูนย์นะครับเพราะว่า เจ้าหนี้ไม่สามารถไปเรียกร้องเอากับทายาทได้นะครับเพราะทายาทไม่ได้รับผิดชอบหนี้สินส่วนตัวของผู้ตายนะครับ และในกรณีที่เจ้ามรดกทำพินัยกรรมนะครับมรดกก็จัดสรรให้ตามพินัยกรรมนะครับทายาทโดยพินัยกรรมซึ่งก็มีห้าแบบนะครับเดี๋ยวไปลงรายละเอียดกัน และกรณีที่เจ้ามรดกไม่ได้จัดทำพินัยกรรม แบบนี้นะครับก็จะตกทอดตามลำดับทายาทนะฮะก็จะมีทายาทโดยธรรมหกลำดับนะครับเดี๋ยวก็ไปลงรายละเอียดกันตรงนี้นะครับ มาเริ่มที่ คือ มาเริ่มที่ทายาทโดยธรรมคือต้องบอกว่าถ้าทำพินัยกรรมอ่ะมันมันมันทรัพย์สินก็ก็ จัดสรรไปตามพินัยกรรมอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรณีไม่ทำพินัยกรรมนะครับทรัพย์สินจะตกเป็นลำดับชั้นตามนี้นะครับซึ่งมีหกลำดับชั้นนะครับ ลำดับชั้นที่หนึ่งคือผู้สืบสันดานครับเช่นลูกหลานเหลนนะครับ ลำดับที่สองคือบิดามารดานะครับบุพการีนะครับ ลำดับที่สามคือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันลำดับที่สี่พี่น้องต่างบิดามารดา ลำดับที่ห้านะครับคือปู่ย่าตายายและสุดท้ายลำดับที่หกคือลุงป้าน้าอานะครับ โดยต้องบอกก่อนว่า ลำดับก่อนจะตัดลำดับหลังนะครับความหมายคืออะไรความหมายคือญาติชั้นใกล้ๆเนี่ยได้ก่อนนะครับแล้วถ้าถ้าญาติชั้นต้นเนี่ยญาติญาติชั้นต้นยังมีชีวิตหลังญาติหลังจากนั้นจะไม่ได้ แต่ลำดับหนึ่งไม่ตัดลำดับสองนะครับคือบุตรไม่ตัดบิดามารดา ตัวอย่างเช่นอะไรครับ ถ้ากรณี เราเสียชีวิตนะครับแล้วเรามีลูกแล้วก็มีพ่อพ่อแม่ก็ยังอยู่นะครับแบบเนี้ยมรดกเราอะครับ ถูกจัดสรรให้ลูกให้พ่อแม่ส่วนลำดับสาม สี่ ห้า หกนี่ไม่ได้เลย นะครับหรือกรณีเราไม่มีลูกก็ได้นะครับแต่ว่าพ่อแม่เรายังมีชีวิตอยู่แล้วเราเสียชีวิตแล้วมรดกเราจะจัดสรรยังไงอย่างเงี้ยนะฮะพ่อแม่ได้นะครับแล้วก็ตัดลำดับหลังหมดเลย แต่ลำดับหนึ่งกับสองไม่ตัดกันนะครับ หรือกรณี เรียกว่าอะไรลูกลูกลูกเราไม่มีลูกนะครับแล้วพ่อแม่ก็เสียชีวิตหมดแล้วแล้วต่อมาเราเสียชีวิตแบบนี้นะครับก็ต้องเป็นญาติลำดับสามนะครับก็พี่น้องร่วมบิดามารดาได้นะครับแล้วก็ตัดลำดับหลังหมด นะครับคือถ้าญาติชั้นต้นยังมีชีวิตเนี่ยชั้นหลังจากนั้นไม่ได้เลยนะครับ และทายาทลำดับชั้นเดียวกันจะแบ่งเท่ากันนะครับพ่อแม่ก็หารตามเท่าตามสิทธิ์นะครับกรณีรับมรดกแทนที่จะใช้ได้เฉพาะสายเลือดเดียวกันเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าลูกรับไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นหลานเหลนแท้ๆนะครับพวกสายบุญธรรมเนี่ยไม่ได้นะครับ อ่าทีนี้ พูดมาตรงนี้นะครับอ่ามีแต่แบบสายเลือดนะฮะยังไม่มียังไม่มีคู่สมรสเลยนะครับและคู่สมรสอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ในด้านขวานี้นะครับคู่สมรสเนี่ยจัดเป็นทายาทลำดับพิเศษนะครับโดยถ้ากรณีที่ญาติลำดับที่หนึ่งเป็นผู้รับมรดกนะฮะคือลูกเป็นผู้รับมรดกเนี่ย คู่สมรสจะได้รับส่วนแบ่งเหมือนเป็นทายาทลำดับที่หนึ่งคนหนึ่งเลยนะครับก็คือแบ่งเป็นส่วนนะฮะส่วนละเท่าๆกันและคู่สมรสได้เป็นหนึ่งส่วน แต่ต้องเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนนะครับอันนี้ย้ำนะฮะแต่งงานกันเฉยๆอยู่กินกันเฉยๆไม่นับนะครับต้องเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนนะครับ กรณีญาติลำดับสอง สามเป็นผู้รับมรดกนะครับ คู่สมรสได้รับส่วนแบ่งก่อนครึ่งหนึ่งของมรดกทั้งหมดนะฮะก็คือรับก่อนครึ่งหนึ่งนะฮะหนึ่งในสองนะครับ กรณีญาติลำดับที่สี่ ห้า หกเป็นผู้รับมรดกนะครับแบบนี้คู่สมรสรับก่อนสองในสามนะครับ และก็ถ้าไม่มีทายาทเลยคู่สมรสก็รับทั้งหมด อ่านะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันสัก สี่ ห้า ตัวอย่างรัวๆเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับอ่าแต่ตรงนี้ผมทวนก่อนนะว่าลำดับหนึ่ง สองไม่ตัดกันนะครับผมเอาสีแดงเข้มๆแบ่งตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยญาติชั้นใกล้ได้ก่อนญาติชั้นต้นยังมีชีวิตก็ตัดลำดับหลังจากนั้นจะไม่ได้นะครับ อ่ะลองดูตัวอย่างนี้ครับเจ้ามรดกมีคู่สมรสอ่าข้อสังเกตนะคู่สมรสมีบุตรมีสองคนนะครับมีบุตรสองคนแล้วก็มารดายังมีชีวิตนะครับแปลว่ามีทายาทลำดับหนึ่งมีทายาทลำดับสอง ซึ่งลำดับหนึ่งลำดับสองอยู่ครบนะฮะไม่ตัดกันแล้วก็มีคู่สมรสด้วยแบบเนี้ยแบ่งทรัพย์มรดกเป็นสี่ส่วนและหารเท่ากันนะครับก็คืออ่าภรรยาได้หนึ่งส่วนนะฮะภรรยาก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็บุตรสองคนนะครับคนละยี่สิบห้าแล้วก็มารดายี่สิบห้าเพราะทายาทลำดับหนึ่งลำดับสองไม่ตัดกันนะครับ แต่กรณีนี้นะครับ ไม่มีบุตรอ่าไม่มีทายาทลำดับหนึ่งนะฮะไม่มีทายาทลำดับหนึ่งต่อมาก็มาทายาทลำดับสองบิดามารดายังอยู่ไหมบิดามารดายังอยู่นะครับและก็มีคู่สมรสด้วยนะฮะมีคู่สมรสแบบเนี้ย กรณีนี้ฮะเราดูตารางด้านขวานี่ฮะคู่สมรสจะได้รับก่อนนะครับครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มรดกก็จะมาที่คู่สมรสก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่เหลือบิดามารดาหารเท่านะครับ ถัดมานะครับไม่มีลำดับหนึ่ง สองนะครับก็คือเจ้ามรดกมีคู่สมรสไม่มีบุตรบิดามารดาเสียชีวิตแล้วนะครับแต่ว่ามีพี่น้องร่วมบิดามารดานะครับเพราะฉะนั้นมาที่ลำดับสามเลยกรณีมาลำดับสามแบบนี้คู่สมรสก็ได้รับก่อนครึ่งหนึ่งนะครับตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือพี่น้องก็ค่อยหารกัน ตัวอย่างถัดมานะครับคือมีคู่สมรสไม่มีบุตรพ่อแม่เสียแล้วนะครับเหลือแต่พี่น้องต่างบิดามารดาก็คือมาลำดับสี่ นะฮะอันนี้ทายาทลำดับหนึ่ง สอง สามไม่มีเลยนะครับแต่มีคู่สมรสแบบนี้คู่สมรสรับก่อนสองในสามนะครับก็คือคู่สมรสรับมาก่อน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะสองในสามและที่เหลืออีกหนึ่งในสามพี่น้องก็ไปหารกันนะครับแบ่งเท่ากัน กรณีถัดจากนี้จะเป็นลำดับห้าลำดับหกนะครับซึ่งก็รับสองในสามเหมือนกันนะครับลองดูครับว่าถ้าไม่มีพี่น้องเลยพ่อแม่ไม่อยู่บุตรไม่มีนะครับอาจจะมีคู่สมรสนะครับและไม่ทำพินัยกรรมนะ นะมีคู่สมรสที่จดทะเบียนและไม่ทำพินัยกรรมเนี่ยลำดับห้ามีอยู่อย่างเงี้ยคู่สมรสได้มาก่อนสองในสามแต่ว่าทายาทลำดับที่ห้าถ้ากรณีปู่กับยายยังอยู่นะครับอย่างเงี้ยก็ได้ส่วนที่เหลือแบ่งครึ่ง นะครับสุดท้ายนะครับก็คือไม่มีทายาทลำดับหนึ่งถึงห้าเลยเหลือแต่ลุงกับอานะครับอันนี้ก็คู่สมรสก็ได้ก่อนสองในสามเหมือนกันนะครับ อลองไล่ๆย้อนดูได้นะครับตัวอย่างการตกทอดทางมรดกกรณีเราไม่ทำพินัยกรรมนะครับ อ่าส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกรณีที่ เจ้ามรดกมีคู่สมรสและไม่มีทายาทชั้นอื่นอีกเลยไม่มีเลยฮะลำดับหนึ่งถึงหกแบบนี้คู่สมรสก็รับทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าจริงๆการทำพินัยกรรมมันมันสำคัญนะครับคือจริงๆเราอาจจะไม่ได้มีเงินมากมายเราอาจจะมีบ้านหลังนึงที่มูลค่าบ้านตอนนี้ก็ก็มากกว่าภาระหนี้ภาระหนี้เหลืออีกนิดหน่อยหรือ ภาระหนี้อาจจะหมดแล้วก็ได้มีพอร์ตการลงทุนนะครับ อาจจะมีพอร์ตการลงทุนเจ็ดหลักนะครับเพิ่งสร้างตัวมานะครับมีพอร์ตการลงทุนอยู่เจ็ดหลักนะครับ มีพอร์ตสภาพคล่องมีเงินอะไรต่างๆนะครับแล้วกรณีที่ เราก็มีลูกมีพ่อมีแม่นะครับและ เราอาจจะไม่ได้อยากให้เท่าๆกันก็ได้นะครับเพราะถ้ากรณีที่อยู่ครบหมดอันนี้จะแบ่งเท่าๆกันนะครับแต่เราอาจถ้าเราไม่ได้อยากให้เท่ากันเราก็ต้องทำพินัยกรรมนะครับอ่า หรือกรณีลองนึกภาพนะฮะเทรนสมัยนี้คือไม่มีลูกกันใช่ไหมครับถ้าเราอยู่กับคู่สมรสเราไม่มีลูกนะฮะทายาทลำดับที่สองคือพ่อแม่ปรากฏว่าวันหนึ่งพ่อแม่เสียชีวิตไม่อยู่แล้วแล้วถ้าเราไม่ได้ทำพินัยกรรม นะครับอ่าอันเนี้ยคู่สมรสก็ไม่ได้ได้เต็มอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันก็จะมีทายาทลำดับสาม สี่อยู่นะครับเนี่ยก็ค่อยๆไล่ตามลำดับมานะครับ อ่าสุดท้ายนะครับผมเล่าถึงภาษีมรดกและภาษีรับให้นิดนึงนะครับ ภาษีมรดกนะครับก็คือให้กรณีเสียชีวิตนะครับ ภาษีมรดกให้กรณีเสียชีวิตอันนี้ก็ต้องบอกว่า จะเสียภาษีเฉพาะส่วนที่เกินร้อยล้านบาทนะครับก็คือถ้าเป็นคู่สมรสอันนี้ไม่เสียนะครับแต่ถ้าผู้สืบสันดานลูกหลานเหลนเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความหมายคือสมมติมีหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับส่วนที่เกินร้อยล้านคือยี่สิบล้านนะเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งล้านนะครับบุพการีพ่อแม่นะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันบุคคลอื่น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับเป็นภาษีรับให้นะครับก็ เป็นการให้กรณียังมีชีวิตนะครับกรณีตัวอย่างง่ายๆนะครับก็การโอนกรรมสิทธิ์นะครับหรือสิทธิครอบครองในอสังหานะครับเช่นโอนที่ดินให้บุตรเนี่ยส่วนที่เกินยี่สิบล้านเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินได้จากการอุปการะหรือการให้สังหาสังหาก็คือพวกเงินเพชรพลอยทองคำอะไรที่มันเคลื่อนไหวได้พวกนี้นะครับแต่ว่าให้บุพการีให้ผู้สืบสันดานหรือให้คู่สมรสนะครับคือตัวอย่างเช่นให้ลูกให้ภรรยาให้พ่อแม่นะครับอันนี้ส่วนที่เกินยี่สิบล้านเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสุดท้ายครับคือการให้สังหานี่แหละคือให้แบบข้อสองนี่แหละนะครับแต่ว่าให้คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องตามข้อสองก็คือไม่ได้ให้บุพการีไม่ได้ให้ผู้สืบสันดานและไม่ได้ให้คู่สมรสนะครับแบบนี้เกินสิบล้านก็เสียภาษีแล้วนะครับก็เสียที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นจึงเป็นที่มาและความสำคัญครับว่าเราต้องวางแผนภาษีวางแผนมรดกไว้นะครับเพื่อที่จะประหยัดภาษีและไม่ให้เป็นภาระลูกหลานในอนาคตนั่นเองนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับถ้าดูมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าเออการทำพินัยกรรมมันมีความสำคัญนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อยากให้ทรัพย์ของเรามันตกทอดมรดกตามนี้นะครับกรณีมีลูกมีคู่สมรสมีพ่อแม่ถ้าไม่ได้อยากแบ่งเท่าก็ต้องทำนะหรือกรณีไม่มีลูกนะฮะแล้วมีคู่สมรสแต่วันหนึ่งพ่อแม่เสียชีวิตแล้วแบบนี้มันก็จะไม่มีทายาทลำดับหนึ่ง สองนะถ้าไม่ได้อยากแบ่งให้พี่น้องก็ต้องทำพินัยกรรมนะฮะไม่งั้นภรรยาก็ก็จะได้กรณีพี่น้อง แบบ บิดามารดาเดียวกันภรรยาก็ คู่สมรสนะฮะก็ได้ครึ่งหนึ่งนะฮะแต่ถ้าต่างก็ได้ก็ได้สองในสามนะครับแต่ถามว่าคำว่าคู่สมรสนี่ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะว่าต้องเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนนะครับ ก็จะเห็นภาพแล้วว่าเราก็การทำพินัยกรรมมันมีความสำคัญนะครับหรือ ตัวอย่างครอบครัวอย่างเช่นสมมตินะฮะสมมติกรณีเรามีครบเลยมีลูกมีภรรยามีพ่อแม่อยู่ครบแต่บางทีเราอาจจะพ่อแม่กับกับพ่อแม่เราแยกทางกันตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะตั้งแต่เราแบบอนุบาลประถมแล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อเลยไม่ได้เจอกับคุณพ่อเลยไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันเลย เราอาจจะไม่ได้อยากให้คุณพ่อแบ่งเท่าๆกับลูกหรือหรือภรรยาหรือแม่เราก็ได้นะครับแบบนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะแบ่งเท่าๆกันนะครับอย่างนั้นอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่เจตเจตนาของเราซะทีเดียวเราก็ต้องทำพินัยกรรมนะครับคือการทำพินัยกรรมมันไม่ได้หมายความว่าต้องมี ทรัพย์สินเยอะอะไรมากมายครับแต่เรารู้สึกว่าเรามีทรัพย์สินให้ต้องจัดการเนี่ยอันนี้ก็ควรทำพินัยกรรมได้แล้วนะครับ สุดท้ายพินัยกรรมก็มีห้าแบบนะครับแบบแบบแรกแบบธรรมดานะครับก็ พิมพ์แบบหนังสือนะครับลงลายมือชื่อแล้วก็ต้องมีพยานเซ็นอย่างน้อยสองคนนะครับ แบบเขียนเองทั้งฉบับนะครับอันที่สองผู้ในผู้ทำพินัยกรรมเขียนเองทั้งฉบับลงลายมือชื่อแบบนี้ไม่ต้องมีพยานก็ได้นะครับ แบบเอกสารฝ่ายเมืองนะครับนายอำเภอจดข้อความและอ่านให้ผู้ทำพินัยกรรมและพยานฟังสองคนนะครับ แบบเอกสารลับนะครับผู้ทำพินัยกรรมลงลายมือชื่อในพินัยกรรมและคาบรอยผลึกนะครับแสดงต่อหน้าพยานสองคนและสุดท้ายพินัยกรรมแบบทำด้วยวาจา ก็จะใช้ในกรณีทำเมื่อเหตุตกอยู่ในเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับตกอยู่ในอันตรายใกล้ความตายนะครับแล้วก็มีพยานสองคนรีบนำข้อความไปแจ้งโดยเร็วนะครับซึ่งจริงๆถ้าสนเรียกว่ามาถึงตรงนี้อยากจะทำพินัยกรรมก็ค่อยไปศึกษาต่อยอดดูเพิ่มก็ได้นะครับแต่ในวิดีโอตอนนี้อยากจะแค่ให้ไอเดียให้ concept ไว้นะครับว่าทรัพย์สินน่ะมันแยกเป็นสินส่วนตัวอะไรบ้างสินสมรสอะไรบ้างกรณีไหนที่เข้าข่ายสินส่วนตัวกรณีไหนที่เข้าข่ายสินสมรสนะครับแล้วก็ให้เห็นการตกทอดทางมรดกนะครับว่าคู่สมรสที่จดทะเบียนมีสิทธิ์แบบไหนบ้าง นะครับทายาทลำดับชั้น หนึ่งถึงหก เป็นยังไงนะครับถ้าเราไม่ได้อยากแบ่งตามลำดับแบบนั้นนะครับก็ต้องมาทำพินัยกรรมนะครับ วิดีโอนี้ก็เป็นแค่ basic basic เบื้องต้นนะครับให้พอเข้าใจเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกแล้วก็เรื่องพินัยกรรมแล้วก็การตกทอดทางมรดกนะครับยังไงก็ ถ้าสนใจจะทำพินัยกรรมอะไรพวกนี้มันก็ต้องไปต่อยอดเพิ่มเอานะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้นะครับและเดี๋ยววิดีโอตอนหน้าก็น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะครับจะเป็นสรุปภาพรวมเรื่องการเงินส่วนบุคคลทั้งหมดที่เราได้ ทำความเข้าใจกันมานะครับตอนนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ